สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lukgade Payakorn ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักพลังบวก ทำไว้ให้กับคนที่หมดหวังสิ้นกำลังใจในเรื่องของความรัก เราจะมาเติมใจให้แก่กันค่ะ แต่ถึงจะเป็นพลังบวกยังไง ก็ต้องอิงอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ นั่นคือคุณต้องทราบก่อนว่าคุณเป็นคนมีคู่ หรือว่าคนที่คุณคบคุณคุยอยู่เนี่ยเป็นคู่กับคุณได้เช็คได้โดยการดูดวงส่วนตัวกับเกดหรือว่ากับหมอดูท่านใดก็ได้นะคะ ถ้าดวงของคุณมีคู่ หรือคนที่คุณคบคุณคุยอยู่เป็นคู่ของคุณ แต่มันอาจจะมีวิบากกรรมอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ไม่เจอคู่สักที หรือเจอแล้วก็ลงเอยไม่ได้สักที ตรงนี้เรามาดูคลิปนี้กันค่ะ เพื่อที่คุณจะได้มีแรง มีพลังที่ต่อต่อสู้กับอุปสรรคต่อไป แต่ถ้าดวงของคุณเป็นคนไม่มีคู่ หรือคนนี้ไม่ใช่คู่ของคุณนะคะ การดูคลิปนี้ก็อาจจะเป็นการให้ความหวังแบบลมๆแล้งๆก็ได้นะคะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม เซตก็คือ คนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ตรงนี้จะแต่งงานแล้วก็ได้ หรือจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ คลิปนี้อิงจากราศีเป็นหลัก แต่ถ้าคุณต้องการดูจากลัคนาก็ดูได้ค่ะ ท่านที่ต้องการหาลัคนาด้วยตนเอง เกดได้ทำวิธีการหาลัคนาเอาไว้ให้ดู เป็นตัวอย่างแล้ว เป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเลื่อนไปใต้คลิปนะคะ จะเจอคำว่า Show More คลิกตรงนั้น เสร็จแล้วคุณก็จะเจอหน้านี้ ลิงก์การหาลัคนาด้วยตนเองอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเกิด คุณก็จะไม่สามารถหาลัคนาได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูจากราศีก็ได้ค่ะ สำหรับท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศี แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันไปเลย จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วน แต่จะครบถ้วนยังไง ก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเป็นเรื่องของคุณเลย แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn เข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของ Facebook ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ลิงก์ของ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนท่านที่สนใจอยากซื้อนิยายนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วย นิยายของเกดหาซื้อได้ที่ตรงลิงก์นี้เลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีพฤษภ ซึ่งก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดสนิทกันเลยว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม ดูว่าน่าจะยังวนเวียนอยู่กับคนเก่าๆ คนเดิม ความรักเก่าหวนกลับมานะคะ คนที่คุณเคยตัดเยื่อใยไม่ว่าจะเป็นคนไหน บางคนมีหลายคนแล้วมาถามว่าแล้วคนไหนล่ะ ตรงนี้เนี่ยมันตอบไม่ได้หรอกค่ะ มันเป็นดวงโดยรวม มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ดังนั้นถ้าคุณอยากทราบว่าคนไหนก็คงต้องมาดูดวงส่วนตัวกัน แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ว่าคนใดคนหนึ่งที่คุณยังทวินหาอยู่ ที่ยังนึกถึงอยู่เนี่ย เขาจะวนกลับเข้ามา แล้วก็พยายามอยากที่จะกลับมาคืนดีนี่เป็นไพ่ของคนคนนี้นะคะ ที่จะวนกลับเข้ามาแล้วก็เป็น มีสัญลักษณ์ของ Infinity สัญลักษณ์เลขแปดแบบนี้คือเรื่องของการไม่จบสิ้นนะคะ ยังมีใยรักที่ผูกพันเหนียวแน่นกับคุณอยู่ แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของความไม่สมดุลนะ ถ้าเราดูที่หน้าไพ่เราจะเห็นว่าคนคนนี้เนี่ยเขายืนแบบขาเนี่ยไม่ได้อยู่ติดพื้นทั้งสองข้างเห็นไหมคะ มีข้างหนึ่งติดพื้นอีกข้างหนึ่งยกขึ้น แปลว่ามันยังไม่ได้อยู่อยู่ในภาวะที่มั่นคง ดังนั้นการกลับมาตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะ promise ให้คำสัญญาให้คำมั่นอะไรกับคุณได้ว่าเขาจะกลับมาแล้วทำให้มันดีขึ้น คุณก็เลยยังไม่ค่อยจะเปิดรับเท่าไหร่ ดูเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างจะอึดอัดกับสถานการณ์ที่อยากจะตัดเขา แต่เขาก็มาวนเวียนทำให้เราตัดไม่ได้ แต่อยากจะไปต่อใจเรามันก็ไม่สามารถจะเปิดใจกับที่จะกลับไปรับเขานะคะ แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกปล่อยวางกับปัญหาที่เขายังแก้ไม่ได้ได้ คือไปต่อร่วมกันเนี่ย ใจมันก็ยังมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจว่าเขาเคยทำให้เราเจ็บ หรือเขายังไม่แก้ปัญหานั้นปัญหานี้ที่เขามีอยู่ แล้วถ้าเราจะไปต่อเราก็กลัวว่าเราก็จะต้องกลับไปอยู่อีรอบเดิมใหม่ก็ไม่อยาก มันก็เลยอยู่ในความอึดอัดอึดอัดอึกอักอึกอัก ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ แต่ดูแล้วดูทรงว่าเอ่อยิ่งเขาพยายามตื้อนะคะ คุณก็ยิ่งยิ่งถอยหลังเพราะคุณกลัวนะ แต่ถามว่าถอยแล้วหันหลังวิ่งหนีไหม ก็ไม่เชิงวิ่งหนี เป็นเหมือนประมาณว่ากล้ากล้ากลัวกลัว ดังนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยอยู่ในจุดที่ยังคิดอยู่ ยังพยายามจะทำให้ความสัมพันธ์มัน balance คือยังไม่อยากจะเร่งรีบเพื่อเพื่อที่จะกลับไปคบหาเขา แต่ก็ไม่ถึงขั้นกับตัดตัดความสัมพันธ์เต็มที่ มันก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ คือ กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง ยักแย่ยักยันกันอยู่ตรงนี้ไปก่อนในสถานการณ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ต่อมาเราจะมาพูดกันถึงคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะต่อเนื่องมาจากช่วงเดือนที่แล้วเดือนมกราคม ที่น่าจะได้มีการเลิกลาหรือได้มีการจากไปเดินจากออกมานะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วในเกดได้พูดค้างเอาไว้ว่าบางทีคุณอาจจะต้องเดินจากเขามาก่อน เพื่อให้เขาได้เห็นค่าของเราบ้างนะคะ เขาจะได้โหยหาเราบ้าง คุณอาจจะทำสิ่งนั้นแล้วนะคะ น่าจะมีชาวพฤษภหลายคนที่ เข้มแข็งมากพอที่จะเดินจากออกมานะคะ กับคนคุยคนนี้ แล้วเขาก็จะรู้สึกคิดถึงคุณทีเดียว ถามว่าคุณเหงาไหม เอาพูดตรงๆ คุณก็เหงานะคะ ที่ไม่มีเขาอยู่ในชีวิต แต่ว่าคุณค่อนข้างจะยืนหนึ่งเข้มแข็งพึ่งตัวเองได้ คุณมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญคือคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง มีความพร้อมในทุกๆด้าน แต่ว่าหัวจิตหัวใจลึกๆเนี่ยมันอ้างว้างไปหน่อย แต่ถ้ามองรอบข้างแล้วงานก็มีเงินก็มีเอ่อทำมาหากินได้ด้วยตัวเอง ยืนหนึ่งยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง เพื่อนก็มี เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครที่มันมาเติมใจให้ความชุ่มชื้น เพื่อนมีเป็นร้อยคน ก็ให้ความชุ่มชื้นได้ไม่เท่ากับคนคนเดียวคนนั้นน่ะ ที่คุณเดินจากมาเนี่ย แค่นั้นเอง มันตรงนั้นเองที่คุณขาดนะคะ แต่คุณก็ยืนหนึ่งของคุณได้ พึ่งตัวเองของคุณได้ ทีนี้เขาล่ะ เขาค่อนข้างจะคิดถึงคุณทีเดียวนะคะ นี่เป็นไพ่ของความคิดถึงอดีต ยึดติดอยู่กับความหลัง พอคุณจากมาแล้วเนี่ย เขาก็เริ่มรู้สึกได้นะคะ เขาก็กำลังอยู่ในจุดที่ได้รับบทเรียนอยู่ กับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไว้ ไม่ว่าจะเคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจในรูปแบบไหน หรือว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ที่เขาเคยเป็นอยู่อ่ะ มันไม่สามารถที่จะพัฒนากับคุณได้สักที แล้วก็เขาก็ไม่ได้พยายาม หรือพยายามแล้ว ไม่ประสบผลสำเร็จสักทีที่จะมาพัฒนากับคุณได้ คุณเป็นคนคุยยังไง คุณก็เป็นคนคุยอย่างนั้น จนกระทั่งคุณเริ่มเดินจากไป เขาถึงเริ่มกลับมาคิดว่าเราทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังคิด กำลังทบทวน เพราะว่าได้รับบทเรียนกับสิ่งที่เคยทำเมื่อก่อนไม่เคยรู้ว่าการมีคุณอยู่เนี่ยมันดี พอไม่มีแล้วเริ่มคิดได้ว่า เอ๊ะ อะไรมันหายไปในจากชีวิตนะคะ เคยมีคนที่คอยเอาอกเอาใจ คอยทำให้เขาหัวเราะ คอยดูแลเอาใจใส่ เมื่อก่อนเนี่ยพอเราดูแลเอาใจใส่เขา ก็มีมารำคาญด้วยนะคะ แต่พอไม่มีปั๊บ มีรู้สึกว่า เฮ้ย โหยหาคิดถึงนะคะ เหมือนอะไรมันขาดหายไป ทีนี้ในจุดนี้เนี่ยมองดูว่าถามว่าเขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ไหม เขาอยากนะคะ ไพ่ของความรู้สึกอยากจะกลับมาเริ่มต้นก็ขึ้นนะ เพียงแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ย เขายังไม่ได้อยู่ในจุดที่กลับมาแล้วจะสามารถทำให้มันดีได้ กลับมาแล้วจะสามารถให้คำมั่นสัญญาว่า เออ เดี๋ยวเขาจะพัฒนานะ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้นะ ก็คล้ายๆกับตัวคนโสดเมื่อกี้นะคะ ที่มีคนรักเก่ากลับมาเนี่ย มันก็คล้ายๆกันเลย อ่านทรงเดียวกันเลยว่า ถึงกลับมาเขาก็ยังไม่สามารถที่จะสลัดปัญหา หรือจะมารีบเร่งพัฒนากับคุณได้ ทั้งๆที่ในใจของเขาเนี่ยนะคะ ได้ไพ่ราชาถือเหรียญซึ่งเป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นคงกับคุณมาก แล้วก็มองไปในอนาคต เขาก็ยังอยากเห็นคุณอยู่ในชีวิต ยังอยากมีคุณในชีวิตตลอดไป แต่ว่าตอนนี้คุณไม่ได้อยากมีเขาแล้ว เพราะว่าคุณเดินหันหลังให้ จริงๆในใจลึกๆคุณก็ยังรอคอยเขาอยู่แหละเนี่ย ไพ่แห่งการรอคอยก็ขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณเริ่มยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง เห็นค่าตัวเองแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ ไม่ต้องมีเขาก็ ก็อยู่ได้น่ะนะคะ ตรงนี้ ทีนี้มันก็มีความลังเลสับสนทั้งคุณและเขาเลย เป็นไพ่แบบนี้ความรู้สึกของคนทั้งคู่เลย สองดาบคือลังเลสับสนว่า หนึ่งคือเขาจะกลับมา เขาอยากจะกลับมานะคะ เพราะจิตใจยังคิดถึงคุณอยู่ ก็อยากที่จะกลับมา ในขณะที่กลับมาก็กลัว กลัวว่ากลับมาแล้วมันก็ทำได้ไม่ดีอ่ะ กลับมาแล้วมันก็ทำได้เหมือนเดิม คุณก็จะผิดหวังกับเขาอีก เขาก็เกรงๆก็กลัว ตัวคุณก็เช่นเดียวกัน บางทีอยากจะเปิดรับเขากลับมา เพราะว่าเขาอาจจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะเขาก็ยังนึกถึงอยู่นะ เขาก็ยังอยากกลับมาอยู่นะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กล้ากลับมาสักที พอเขาไม่ได้กล้ากลับมาแบบให้เห็นชัดๆ เราก็ไม่กล้าเปิดใจกลับไปสักที มันก็เลยอยู่ในจุดที่ มีช่วงห่างระหว่างกันนะคะ แล้วคุณก็พยายามจะยืนหยัดยืนหนึ่งด้วยตัวเองของคุณต่อไป แล้วก็แค่ส่งกระแสใจ ส่งกระแสจิต ส่งกระแสใจ คิดถึงกัน แต่ว่ายังอยู่ในจุดที่ยังหาทางไม่ได้ว่าจะกลับมาได้อย่างไร แต่ไพ่แห่งความหวังก็ขึ้นนะคะ เป็นไพ่ของความรู้สึกว่า มันน่าจะยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาใหม่ ในวันที่เขาได้รับบทเรียนจนเต็มที่แล้วว่ามันมีไม่มีคุณเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้จริงๆ เมื่อถึงจุดนั้นที่เขารู้สึกอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเขากลับมาเองนะคะ ต่อมาเซตสุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มองว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เขาทำให้คุณเสียใจนะ เขาทำให้คุณมีความรู้สึกเป็นแบบ เอ่อ หนึ่ง เอ่อ เป็นแบบห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญก็คือการที่มีเขาอยู่ แต่มันเหมือนมันไม่มีเขาอยู่ มีคู่ก็เหมือนไม่มีคู่ คือเขาไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เราให้เรารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ ให้เรารู้สึกว่าเรามีแฟนนะ หรือเรามีคู่ชีวิตนะ อย่างนี้นะคะ ก็เลยมีความน้อยอกน้อยใจ และอาจที่จะมีการห่างเหินออกมา มีโอกาสที่คุณจะแยกกันอยู่กับคนรัก หรืออย่างน้อยก็ต่างคนต่างอยู่ ถ้ายังไม่ถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างนะคะ ก็อาจจะต่างคนต่างอยู่ไป โดยความสมัครใจของคุณ คือคุณรู้สึกว่าถ้ามีคนรักแล้วมันเหมือนไม่มีอ่ะ งั้นก็ทำเป็นแยกกันอยู่ไป หรือว่าลองแยกกันอยู่สักพักหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกของคุณ และพอคุณอยู่ คุณจะมีความรู้สึก เหงาลึกๆก็จริง แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่ได้ คุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองว่าคุณสามารถที่จะยืนหยัด โดยที่ไม่ต้องมีเขาอยู่ คุณก็อยู่ได้นะ มันมีความหวังลึกๆนะคะ มันมีความ เอ่อ คิดบวกอยู่ในใจลึกๆว่า เฮ้ย เราต้องรอดสิ อย่างนี้นะคะ พอคนเรามันเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกดี มันจะรู้สึกดีกับตัวเอง แล้วมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีใครอีกคนนึงเข้ามาถ้าเขาไม่ได้ดูแลเราดีพอ เราก็รู้สึกว่าไม่มีดีกว่า และพอคุณรู้สึกอย่างนี้นะคะ เขาก็รู้สึกอย่างนี้เลย เขาก็มีความรู้สึกค่อนข้างจะเจ็บปวดทีเดียวกับการที่ไม่มีคุณอยู่ แล้วก็หรือณขณะนี้เนี่ยถ้าถามว่าเลิกลาหย่าร้างไหม บางคู่อาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างกันไป เดินจากกันไปในช่วงตั้งแต่ช่วงเดือนมกรา แต่บางคู่ก็ยังนะคะ แต่ว่าอาจจะอยู่ในจุดที่ลองแยกกันอยู่ลองห่างกัน แล้วเขาก็จะได้รับบทเรียนว่า เฮ้ย มันไม่ดี การห่างกันเนี่ย การไม่มีคุณอยู่เป็นคู่ชีวิตหรือเป็นแฟนเนี่ย มัน มันไม่ ไม่ ไม่โอเคสำหรับเขานะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณยังเป็นความรักที่มั่นคงอยู่มาก ยังได้ไพ่สี่ไม้เท้า แล้วก็ ไพ่ The World ซึ่งเป็นไพ่ของความรู้สึกที่มั่นคงและยังอยากที่จะดำเนินไปยาวๆ มองไปไกลๆนะคะ คุณก็ยังเป็นครอบครัวของเขา คนที่ยังไม่ได้แต่งงาน คนที่เป็นแค่แฟนกัน เขาก็ยังมองไปถึงในขั้นของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณนะ แต่ตอนนี้นะคะอยู่ในจุดที่ต่างคนต่างอยู่กันไปก่อน อย่างไรก็ตามมันยังมีพันธะหรือภาระอะไรบางอย่างที่จะต้องทำร่วมกันนะคะ ที่คุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องมีเหตุให้มาคุยกัน มีโอกาสที่จะต้องได้กลับมาคุยกันนะคะ หรือบางคนมันยังไม่ได้เลิกสนิท มันก็มีเหตุที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์เสวนาอะไรกันอยู่แล้วนะคะ ก็มีจุดที่ ขัดอกขัดใจกันบ้าง เพราะยังหาจุดที่จะสมดุลร่วมกันไม่ได้ในช่วงครึ่งเดือนแรก แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ดูว่ามีโอกาสที่จะเริ่มนะคะ ปล่อยวาง เริ่มเพลาๆ เริ่มหาจุดกันกึ่งกลางกันได้แล้วว่าโอเค เราอาจจะต้องยอมเขาหน่อยนึง เขาอาจจะต้องยอม ทำให้เราเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วมาเจอกันที่ตรงกลางได้ เมื่อมาเจอกันตรงกลางได้ มันเริ่มมีความหวังใหม่ๆนะ ว่าจะสามารถเริ่มต้นใหม่กันได้ด้วยไพ่เด็กถือไม้เท้าแบบนี้นะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้ายังเป็นไพ่ที่บอกว่าบางทีอาจจะมีเรื่องของลูกที่มาเป็นตัวกลางที่มาประสานรอยร้าวได้ด้วย แต่บางคู่ก็ไม่ได้มีลูก บางคู่ยังไม่ได้แต่งงาน เด็กถือไม้เท้าก็แปลว่ามันสามารถที่จะเริ่มต้นพัฒนาจากความสัมพันธ์ที่มันถดถอยไปแล้วอะให้กลับขึ้นมาดีได้ในอีกระดับหนึ่ง แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะกลับมาเป็นคนรักแบบจี๊จ๋าหวานแหวววาเลนไทน์เนี้ยมันอาจจะยังเหงาเหงาหน่อย มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะดีหวานชื่นหวานชื่น ซึ้งตรึงใจ แต่มันมีการริเริ่มเริ่มต้นกันใหม่ มันมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นว่า เออ หนึ่ง คือถ้าเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้แต่พอเขาไม่มีเราเขาอยู่ไม่ได้เนี่ย เขาจะกลับมาทำให้มันดีขึ้น แล้วเราเริ่มมีความหวังตรงนั้นว่ามันอาจจะดีขึ้นได้ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีพฤษภค่ะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ ไว้เราค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ